รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
จากความเจริญทางเทคโนโลยีทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของสังคม ในปัจจุบันนั้นหนุ่มสาวชนเผ่านิยมไปเรียนในเมือง เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเกิด อย่างเช่นบ้านป่าเกี๊ยะที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ ได้นำความรู้กลับมาพัฒนาชุมชนในหลากหลายด้าน ซึ่งภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวอาคาจะมาผสมผสานกับศาสตร์ความรู้สมัยใหม่ได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการลุยสยามตอน พลังคนรุ่นใหม่ ชนเผ่าชาวอาคาวันนี้ครับ
สวัสดีครับ พบกับ Teacher Greg และรายการลุยสยาม ครั้งที่แล้ว Teacher Greg ขึ้นบนดอยและเจอกับชาวอาคา ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม แล้วเพื่อนผมแนะนำว่าจะมีกลุ่มเล็กๆ มาร่วมเด็กวัยรุ่น ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของชาวอาคา แล้วเขาบอกว่ากลุ่มนี้จะพัฒนาชุมชน เอ๊ะจะพัฒนาได้ไงนะครับ ถ้าอยากรู้ถ้าสนใจเหมือนผมนะครับ เราจะไปพร้อมกัน พร้อมยัง ไป
และวันนี้ครูเกรกจะพาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนบ้านป่าเกี๊ยะอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย หมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยผืนป่าใหญ่และขุนเขา มีประชากรอยู่ในชุมชน3ชนเผ่า คือเผ่าอาคา ลาหู และปากาเกยอครับ ถึงแม้ชุมชนแห่งนี้จะเคยเจอปัญหาการปลูกพืชเชิงเดี่ยว และใช้สารเคมีเพื่อเร่งการเติบโตของผลผลิต จนส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของคนในหมู่บ้าน แต่ในวันนี้ผู้นำชุมชนและกลุ่มเยาวชน ก็ได้นำศาสตร์ความรู้สมัยใหม่ มาประยุกต์เข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิม ทั้งเรื่องการจัดการเกษตร การท่องเที่ยว กองทุนชุมชน และด้านอื่นๆ ซึ่งจะเป็นแนวทางการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนเพื่อลูกหลานในวันข้างหน้าครับ
ถึงแล้วบ้านปาเกียะจังหวัดเชียงรายแล้ววันนี้ที่จุกมีนัดกับน้องน้ำเขาเป็นจะพูดว่าไง เป็นรุ่นใหม่ของชาวอาคากลับมาเรียนรู้พัฒนาหมู่บ้าน แต่ผมเองอยากรู้ว่าพัฒนาได้ไง มารวมพลังความคิด มันจะเปลี่ยนเยอะแค่ไหน Let's go.
สวัสดีครับ
กาล่าหน่อย สวัสดีค่ะ
น้ำอยู่ไหนเอ่ย
โอ้ยพี่หนูอยู่นี่ค่ะ อย่ามองเขา
เอ้า
อยู่นี่ค่ะ
เข้าใจผิดนะครับ คิดว่ามันอยู่นู่น
มีลำธารให้เล่น น้ำเยอะมาก
อ๋อ แต่แสดงว่าชื่อน้ำใช่ไหมครับอ้าว
ใช่ค่ะชื่อน้ำ
ดีมากนะครับ แล้วน้องน้ำแนะนำตัวเองนะครับ
ชื่อน้ำนะคะจริงๆเป็นคนอาขา
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เกิดที่หมู่บ้านป่าเกียแต่ว่าเราอยากจะทำงานในชุมชนอาขา ด้วยกันค่ะก็เลยวันนี้ก็กลับมาทำงานกับเยาวชนที่นี่
ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยดีไหมคะพี่จะได้เดินชม
อ่ะ ได้เลยจะได้ออกกำลังกายด้วย
จริงๆทีมเราเนี่ยเป็นคนที่ เป็นกลุ่มที่ออกไปเรียนข้างนอก
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยไปเรียนข้างนอกแล้วก็ไม่ได้ส่งต่อเรื่องของความรู้ของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในชุมชน
ไม่ได้สืบทอดความรู้
ไม่ได้สืบทอดองค์ความรู้ค่ะ เรื่องอาหาร เรื่องวัฒนธรรม เรื่องภาษา
ครับ
เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราอ่ะคนรุ่นใหม่ที่ชอบความเป็นชุมชน
ใช่
แล้วก็ในสมัยใหม่ที่เราได้รับมาด้วยเนี่ย จะอยู่ด้วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเกิดเป็นทีมเนี้ยขึ้นมา
อืม
เพื่อมาทำกับวัยรุ่นด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วทีมนี้อยู่นานหรือยังเนะครับ หรือ
ทีมนี้เรา เพิ่งเริ่มต้นมาได้เนี่ยค่ะ ยังไม่ถึงปีเลย
ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงปีค่ะ
โอ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เราทำแบบนี้ในชุมชนที่อื่น
้ อ๋อ เพิ่งเริ่มนะครับ แต่มีประสบการณ์
ค่ะ
เอ๊ะอยากรู้ว่าการทำงานลักษณะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ในทีมของพวกเราอะค่ะที่เรามารวมตัวกันหลายชนเผ่าเนี่ยเราจะเข้ามาทำงานในชุมชนกับเยาวชนในชุมชน คนที่ไปเรียนข้างนอกแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน หรือคนที่เรียนอยู่ด้วยแล้วก็อยากจะกลับมาทำอะไรที่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เห็นด้วยกันก็มาจากกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ชุมชนแล้วก็เยาวชนเนี่ยคือระเบิดพลังของชุมชนออกมาว่าเรามีศักยภาพอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ให้ เยาวชนแล้วก็ชุมชนนะคะมีบทบาทในการที่จะส่งต่อเรื่องความรู้แบบนี้ด้วย คือเราเหมือนกับอยู่ตรงกลาง แล้วก็ชุมชนกับวัยรุ่นในชุมชน
อืม มันเป็นสะพาน
ใช่ ให้มาเจอกัน แล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากได้เจอกับกลุ่มซีเจอร์นี่แล้ว น้องน้ำก็พาครูเกรกมาเจอกับน้องนี ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มเยาวชนของบ้านป่าเกี๊ยะที่ถึงแม้จะแยกย้ายกันไปเรียนต่างถิ่น แต่เมื่อมีเวลาว่าง กลุ่มเยาวชนก็จะกลับมาเพื่อช่วยกันพัฒนาชุมชนบ้านเกิดครับ
วันนี้นะคะเราก็จะไปมีกิจกรรมตรงนี้ค่ะ เราจะมีตารางเหมือนกับว่าเนี่ยค่ะถ่ายรูปแล้วก็ทำบันทึกเกี่ยวกับ
ครับ
พืชพันธุ์ที่อยู่ในชุมชนค่ะ
พวกแบบสมุนไพรก็มี
สมุนไพรอาหาร
อาหาร
แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะไปส่วนหลังบ้านของชาวบ้านนะคะ
ครับ
กลุ่มละหนึ่งหลังคาเรือนค่ะ แล้วก็ในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็จะต้องถ่ายรูป แล้วก็หาชื่อสามัญแล้วก็ชื่อท้องถิ่น แล้วก็เหมือนกับว่าเก็บตัวอย่างมาแล้วก็บอกสรรพคุณต่างๆค่ะ
น้องนี่ครับ
ค่ะ
อยู่กับชุมชนนานหรือยังครับ
หนูเกิดในชุมชนนี้ค่ะ
เกิดที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเรียนที่ไหนครับ
หนูเรียนอยู่ที่เชียงแสนค่ะ ในเชียงรายนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงสนใจกลับมาอยู่กับชาวบ้านครับ
ก็คิดว่าอันนี้มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นที่ที่เราเกิดแล้วก็เป็นชุมชนของเราถ้าเราแบบไม่กลับมาพัฒนาตรงนี้เงี้ยมันก็ไม่มีใคร
น้องนี่ครับเก็บไปอะไรบ้างเนี่ยฮะ
อ่า
เช่น
อันนี้ก็คือมะกอกค่ะ
แล้วภาษาอาคาจะเรียกว่าอะไร
จะเรียกว่าแพโลค่ะ
เพโล
ค่ะ
ครับใช้สำหรับ
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้ใช้สำหรับเอาเขาเรียกว่าหนังไอเปลือกข้างนอกค่ะเวลาเราจะขูดมาแล้วก็มาทำลาบอย่างเงี้ยค่ะมาทำกับ
ครับ เป็นลาบ
ใช่ค่ะมาทำกับข้าวกับ
ขม
ผสมกับลาบหมูค่ะ
โอ้เริ่มหิว
มันจะมีรสฝาดๆหน่อยค่ะ
ครับ ใบมะขามหรือภาษาอังกฤษว่า tamarind leaf tamarind leaf แล้วมีอะไรไหมแบบหายาก
อันนี้หนูคิดว่าตัวนี้น่าจะ
โอ้ ดูดีนะฮะอันนี้คืออะไรไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
หายาก หนูก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ฮะ คุชิคุนะค่ะ
คุชิคุนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นผลไม้หรือเป็นดอกไม้ดูไม่ออก
อันนี้กินได้ค่ะอันนี้หนูก็เพิ่งรู้วันนี้ค่ะ
เห็นไหมเราจะเรียนรู้เรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว อันนี้น่าสนเอาอันนี้ไม่ใช่ แต่ชาวบ้านก็ทันสมัยด้วยนะครับแล้วเห็นว่าเมื่อกี้นะครับถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
เพราะอะไรครับเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลค่ะ
เหมือนว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆนะฮะแต่อยากรู้เรื่องเกษตรแบบดั้งเดิมเป็นไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนเนี่ยตามชนเผ่าอาข่าแล้วเนี่ยก็คือเขาจะปลูกผักกินเองค่ะก็จะมีสวนหลังบ้านแล้วก็เราก็จะทำที่สวนค่ะจะปลูกพวกข้าวโพดแล้วก็ปลูกพวกข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ข้าวเนี่ยกินแล้วก็ข้าวโพดเนี่ยเอาไว้เลี้ยงหมูค่ะ
อ่า
เนี่ย
จากวิถีเกษตรของชาวอาข่าแบบดั้งเดิมที่เคยปลูกพืชกันอย่างพออยู่พอกินแต่เมื่อระบบอุตสาหกรรมเข้ามาคนในชุมชนก็เปลี่ยนวิถีการผลิตมาปลูกพืชเชิงเดี่ยวใช้เทคโนโลยีใช้สารเคมีเร่งให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตถึงแม้จะได้ผลผลิตเป็นจำนวนมากแต่ก็มีปัญหาส่งผลกระทบตามมาครับทั้งเรื่องป่าไม้ระบบนิเวศและสุขภาพ จากปัญหานั้นกลุ่มผู้นำหมู่บ้านและกลุ่มเยาวชนจึงมาร่วมกันคิดเปลี่ยนวิธีการปลูกพืชมาเป็นการทำเกษตรผสมผสานเพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้ชุมชนบ้านเกิดอีกครั้งครับ
ค่ะเกษตรผสมผสานเนี่ยก็คือตอนแรกเลยในพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะก็เคยเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดค่ะตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนค่ะให้มันพื้นที่เนี่ยมันฟื้นฟูตัวเอง
ให้มันกลับมา
แล้ว ให้มันกลับมาค่ะหลังจากนั้นเนี่ยต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเราก็ไม่ตัดค่ะ เราก็
ห้ามตัด
ไม่ตัดค่ะให้มันอยู่อย่างนี้แล้วก็เวลาที่สมดุลของธรรมชาติเนี่ยคืนมาเนี่ยแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราก็ปลูกเพิ่มอย่างนี้ค่ะมันก็จะมีสมุนไพรแล้วก็หญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะแล้วก็วิธีการทำเกษตรแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่บนพื้นที่สูงแบบเราด้วยค่ะเหมือนกับว่าอย่างหนูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไปเรียนข้างนอกใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะกลับมาทำงานในเกษตรผสมผสานนี้ได้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องมาทำที่นี่ตลอดเวลาเราสามารถทำงานอื่นแล้วมาทำตรงนี้เป็น อาชีพเสริมได้ค่ะ
ลุยสยาม ลุยสยาม กลับมาในช่วงนี้น้องนีก็พา Teacher เกรกเข้ามาในสวนป่าใกล้ๆกับชุมชน เพื่อมาดูวิธีการปลูกพืชแบบเกษตรผสมผสานครับ
เย็นสบายแล้วอยู่ในป่านะครับมีอะไรที่เราสามารถเก็บได้นะครับ
ค่ะพี่เกณฑ์คะอย่างที่เราจะเห็นได้นะคะมันทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กแล้วก็นี่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นผักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะที่เราสามารถเก็บกินได้ค่ะ
ผักอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าลึงดอค่ะอันนี้สำหรับใช้จิ้มกินกับน้ำพริกค่ะ
โอ้
ค่ะนอกจากผักที่ขึ้นเองแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะปลูกเสริมค่ะเราปลูกกาแฟเชอรี่
ใช่เห็นเมื่อกี้นะครับมีต้นกาแฟ
กล้วยต่างๆ
แต่มันเนียนมากเหมือนมันขึ้นเองธรรมชาติ เย้วู้ฮู้ แล้วยายอายุเท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
80โอ้โห80แข็งแรงเดินในป่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ลงอย่างรวดเร็วทีมเราลงไม่ทัน
<laughs>
แล้วอันนี้ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ายำหมูโดค่ะ
กินได้
ใช่ค่ะ
ฮะ
<laughs>
อร่อย
ตัวนี้เรียกว่าอะคูเมล่าค่ะมันจะมีออกรสเปรี้ยวๆค่ะ
เอาละมา
สำหรับปลาค่ะ
เปรี้ยว
ผลสำเร็จจากการทำเกษตรผสมผสานทำให้ระบบนิเวศของสิ่งแวดล้อมบ้านป่าเกี๊ยะกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งครับด้วยเพราะไม้ยืนต้นก็จะเป็นร่มเงาให้กับพืชไร่ที่คนในชุมชนปลูกเพิ่มเติมนับว่าเป็นวิธีการทำเกษตรที่ให้ธรรมชาติดูแลซึ่งกันและกันสู่การสร้างผลผลิตที่ยั่งยืนให้กับคนบ้านป่าเกี๊ยะครับ
แล้วอยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเกษตรเป็นไงบ้างนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราเปลี่ยนมาทำเป็นเกษตรผสมผสานอย่างนี้นะคะอย่างก็คือเนี่ยเป็นความสมดุลของธรรมชาติเราไม่จำเป็นต้องดูแลเนี่ยเราก็จะมีเวลามากขึ้นแล้วเราก็จะมีโอกาสมากขึ้นค่ะเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพ่อหนูนะคะเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีเวลาที่จะไปประชุมข้างนอกหรือว่าไปอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพตัวเองเพื่อที่จะมาพัฒนาชุมชนมากขึ้นค่ะ
อ๋อ โอ้มันดีขึ้นนะครับแล้วข้อมูลที่เราเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือผักอย่างนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ค่ะการเก็บข้อมูลแบบนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะแต่ก่อนนะคะเราก็รู้จักอาจจะรู้จักแค่ชื่อแล้วก็ว่าทำอาหารกินใช่ไหมคะแต่เมื่อเรามาหาข้อมูลแบบนี้เราก็จะสามารถเจาะถึงรายละเอียดว่ามันขึ้นฤดูกาลไหนหรือว่ามีสรรพคุณอะไรค่ะสามารถถ่ายทอดให้คน
ครับ
ได้รับรู้มากขึ้นค่ะ
มันเป็นข้อที่ดีนะฮะเหมือนผมเองนะครับเป็นฝรั่งไม่เคยเห็นในชีวิตนะครับแต่น้องนีพ่อยายก็มีความรู้สืบทอดจะให้หลายๆคนมีประโยชน์ใช้ได้ในชีวิตจริง
ใช่
สดชื่นนะครับโอ้โหเมื่อกี้นะครับอยู่ในป่าเย็นสบายเดี๋ยวพอลงมานะครับจะพบเจอกับแม่น้ำธรรมชาติน้ำตกนี่แหละนะครับ แต่พ่อบอกว่าสมัยก่อนไม่มีป่าอย่างนี้นะครับต้องรอเวลาประมาณ20 ปีถึงจะได้มีป่าที่มีของกินผลไม้ผักต่างๆนะครับเรารู้สึกว่าวิถีชีวิตแบบนี้สุดยอดนะครับเย็นสบายอยู่กับธรรมชาติโอ้โหชอบมากเลยอ่ะแล้วพอดีเลยนะครับ ด้านหลังผมจะมีน้ำตกหรือภาษาอังกฤษว่า waterfall waterfall แล้วถ้าเป็นเมนูน้ำตกหมูโอ้โหจะแปลตรงหรือเปล่า pig waterfall ไม่ได้ก็คือ spicy grilled pork spicy grilled pork
อ้าวเจอกันแล้ว
โอ้ไม่ได้เจอนานนานหายไปไหนเนี่ยน้องน้ำ
เหนื่อยมากเลยค่ะ เดินวนทั่วภูเขา
โอ้โหเราด้วยนะครับ
เป็นไงคะ
สุดยอดนะครับเก็บได้เยอะนะครับ
ท่าทางจะไปเล่นน้ำมาแล้ว
โอ้สนุกสนานสนุกดีใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าใช่แล้ว
ใช่แล้ว แล้วโอ้โหได้เยอะ
ได้อะไรเยอะไหม ได้หลายอย่างเลยของเราก็ได้เยอะนะ
มีสมุนไพรผักก็มีนะครับแล้วเราจะทำอะไรต่อพอเก็บแล้ว
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เนาะเราจะไปดูเมล็ดพันธุ์ค่ะ เรารู้แล้วว่าเรามีของกินรอบบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะไปดูว่าแม่ๆเขาเก็บแล้วก็ปลูกต่อในฤดูต่อไปยังไงบ้าง เดี๋ยวเยาวชนเราจะไปดูกัน
ได้
ค่ะ เดี๋ยวจะไปบ้านที่เก็บเมล็ดพันธุ์
ไป Let's go.
ที่เมื่อกี้หนูได้นำเสนอไปกับเพื่อนๆนะคะ ก็หนูก็เลือกเอาตอนนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือจกกะละมาตัวแรกเนี่ยหนูนำเสนอเพราะว่าอันเนี้ยมันน่าจะไม่ซ้ำกับกลุ่มอื่นด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงม้าเนี่ยเขาเอาเปลือกของมันนะคะขูดให้ม้ากินแล้วม้ามันจะทำงานได้แบบแข็งแรงแบบเหมือนกับว่าแบบเพิ่มพลังให้ม้า
เหมือนเพิ่มพลัง เหมือนว่าปัจจุบันนี้เราจะกิน M150 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ให้ม้าแล้วก็สำหรับคนก็กินได้เหมือนกันค่ะบำรุงร่างกายให้แบบ
อืม
การเก็บเมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมของชุมชน คืออีกหนึ่งวิถีการทำกิน ที่กลุ่มเยาวชนบ้านป่าเกี๊ยะพยายามร่วมกันอนุรักษ์ไว้ครับ เพราะวิถีดั้งเดิมของชาวอาคาจะอยู่กันแบบพึ่งพาตนเอง ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้ก็จะสามารถนำไปปลูกเพื่อให้ผลผลิตในฤดูกาลต่อไปนั่นเองครับ เมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมของชาวอาขานั้นมีหลากหลายพันธุ์เลยละครับ อย่างเช่นข้าวไร่ที่จะปลูกกันบนดอยและที่ราบสูง ไม่ต้องใช้น้ำมาก มีแตงกวายักษ์ผลใหญ่น้ำหนักประมาณ 3-5 กิโลกรัม ซึ่งแตงกวาของชาวอาขานั้นจะมีรสชาติออกเปรี้ยวกว่าแตงกวาทั่วไป นอกจากนั้นก็ยังมีข้าวฟ่างที่ชาวอาขาสมัยก่อนจะนำมาคั่วทำเป็นขนมทานเล่นออกมาคล้ายกับป๊อปคอร์นเลยล่ะครับ วิธีการปลูกพืชแบบดั้งเดิมนั้น ชาวอาขาจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวและฟักทองมาผสมรวมกัน และนำไปปลูกพร้อมกัน เมื่อต้นข้าวออกรวง ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตไว้ใช้กินในครัวเรือน และพอต้นฟักทองออกผลก็สามารถเก็บไปขายได้ ซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ทำกินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ
ของเราพิเศษตรงที่ว่าทำไมเราถึงต้องทำเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เพื่อไปแลกเปลี่ยนกับที่อื่น เพราะว่าเราเองอ่ะคือว่าเป็นพืชท้องถิ่นเสร็จแล้วเราสามารถปลูกต่อได้ อันนี้เป็นความพิเศษของเราก็คือว่าให้ใครไปก็คือว่าเกิดพืชผลที่มันหลากหลาย
อืม
เราก็เก็บมาตั้งแต่ช่วงของบรรพบุรุษของเราเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็เก็บต่อได้ ใครก็เก็บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่อื่นเนี่ยเก็บไม่ได้เนาะคือมันตัดต่อมาแล้วปลูกได้ครั้งเดียวอะไรเงี้ยอันนั้นคือ
ใช่
เราคิดว่าแบบนั้นคือไม่ยั่งยืน ความดีตรงนี้คือเป็นสิ่งที่พวกเราคิดว่าเฮ้ยมันมีคุณค่าในตัวอาขาเนาะในความเป็นอาขาของเราในความเป็นวัยรุ่นของเราเราไม่ใช่แค่เติบโตในโลกยุคใหม่
ใช่
แต่เราเนี่ยยังจะต้องกลับมาเพื่อที่ว่าเฮ้ยเราจะเอาความดีๆแบบนี้ของพ่อกับแม่เราเนี่ยให้มันอยู่กับเรา ในขณะที่ยุคแบบทันสมัยเข้ามา แต่เราก็ไม่ทิ้งสิ่งนี้ค่ะ
ลุยสยาม ลุยสยาม เมื่อธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์ กลุ่มเยาวชนจึงร่วมกันนำอัตลักษณ์ของชาวอาข่ามาเป็นจุดขายสำหรับการท่องเที่ยว เปิดบ้านที่พักอาศัยให้เป็นโฮมสเตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยกลุ่มน้องนีก็ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างการทำเพจ Facebook มาเป็นช่องทางการโปรโมทโฮมสเตย์อีกด้วยครับ
จ้าเอ๋กลับมาแล้ว ขออนุญาตนางด้วยได้ไหมครับ
อ่า ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ๊ะทำอะไรกัน
ตอนนี้เรากำลังทำเพจของโฮมสเตย์บ้านป่าเกียค่ะ
อ๋อมีโฮมสเตย์ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นไงบ้างเนี่ยครับ
ตอนนี้พี่น้ำก็มาให้ความรู้กับพวกหนูเนาะในการจัดการเพจของโฮมสเตย์บ้านป่าเกียค่ะ
จริงๆ คือทางน้องเนาะก็มีเพจอยู่แล้ว แต่ว่าคือเราอยากให้ตัวน้องเองอะค่ะหลังจากที่เขาดูพื้นที่ของตัวเอง ดูว่าพื้นที่ตัวเองเป็นยังไงบ้าง อยากจะสื่อสารอะไรที่มันเป็นความปากเกียออกไปอะไรเงี้ยที่มันมีความพิเศษที่คนจะต้องมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีอยู่แล้วแต่ว่าจะทำยังไงก็มากระตุ้นให้น้องว่าเราจะทำอะไรบ้าง
อืม
ให้เพจสามารถเคลื่อนไหวได้ตลอด แล้วก็อยู่บนออนไลน์ที่คนสามารถเข้าถึงได้อะไรเงี้ยมาเล่าเรื่องราวผ่านทางวัตถุดิบของตัวเอง ก็นอกจากนี้คือเราก็จะมีเพื่อนๆนะคะที่เขาทำเป็นช่างภาพอะไรเงี้ยเราก็มาสอนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะจะมีภาพอะไรในการที่จะประกอบว่าเราจะสื่อเรื่องราวยังไงบ้างอะไรก็จะมีสอนว่ามุมนี้แบบนี้นะหรือว่าตั้งค่าแบบไหนง่ายๆในมือถือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ยากเลย ท่าแรกนะครับ freestyle อย่างนี้ โอ้โห สนุกดีนะครับ ถ่ายรูปเก่งมาก แต่สำหรับผมถ่ายไม่เป็น แล้วน้องนีจะพา Teacher Greg ไปไหนครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูโฮมสเตย์กันค่ะ
โอเค
ว่าข้างในมันเป็นยังไงค่ะ
โอ้อยากรู้ใช่ไหม ไป เข้าไปดูหน่อยครับ
โฮมสเตย์ที่บ้านป่าเกียมีทั้งหมด 10 หลังครับ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะได้รับการต้อนรับจากเจ้าของบ้านชาวอาข่า มาอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ซึ่งเจ้าบ้านจะพานักท่องเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ดูการทำสวนมนักเกษตร ได้กินอาหารแบบชาวอาข่าแท้ๆ และนั่งล้อมวงฟังเรื่องเล่าของชุมชน โดยกลุ่มเยาวชนบ้านป่าเกียจะมาช่วยกันในทุกกิจกรรมของโฮมสเตย์ครับ ทั้งการสื่อสารภาษาอังกฤษ ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และพาไปทำกิจกรรมของโฮมสเตย์ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคนรุ่นใหม่กับพ่ออุ้ยแม่อุ้ย เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชนให้เติบโตไปด้วยกันครับ
จะเป็นห้องแบบนี้ประมาณนี้เลย
อู้ขอบคุณครับ
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเรียบๆง่ายๆค่ะ
ง่ายแต่สบายดี
ใช่ค่ะ
เราดูข้างนอกนะครับนี่ไง
ข้างนอกอันนี้
อันนี้เป็น
ธรรมชาติ
สวนผักค่ะ
สวนผักและก็สวนสมุนไพรค่ะ
สวนผักสวน
สมุนไพร
โหใกล้ๆเลย
สมุนไพรค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ ดีมากธรรมชาตินะครับเย็นสบาย
ค่ะ
แล้วสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อู้ ตื่นแล้วนุ่มสบายแล้วคืนละเท่าไหร่ครับ
120ค่ะ
120 ถูกจังเลยจะพลาดได้ไง
ต่อ ต่อคือต่อคนใน120ค่ะ
มันคุ้มมากเพราะว่าคุณป้าเขาใจดีแล้วจะสอนเรื่องสมุนไพรด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้ความรู้จะได้พักผ่อน
สำหรับการจัดการเรื่องเงินจากโฮมสเตย์และกิจกรรมการท่องเที่ยว ก็จะมีการหัก 10%จากรายได้เจ้าของโฮมสเตย์ครับ เพื่อนำมาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนชุมชน ที่จะนำไปพัฒนาในด้านต่างๆของหมู่บ้าน อย่างเช่นการฟื้นฟูพื้นที่ป่าและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาสิ่งปลูกสร้างในหมู่บ้าน สำรองเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลให้คนในชุมชน และนำไปจัดกิจกรรมงานประเพณีต่างๆ ของหมู่บ้านนั่นเองครับ
เราวันนี้เป็นไงบ้างนะครับพอมีฝรั่งมาเยี่ยม
ค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขค่ะดีใจที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็อยากจะศึกษาเรียนรู้หมู่บ้านเราค่ะแล้วก็มันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนของเราด้วยภายในตัวค่ะ
แล้วอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นการพัฒนาของหมู่บ้านอยากเห็นอะไรครับ
ค่ะสำหรับตัวหนูนะคะหนูอยากเห็นในชุมชนเนี่ยคนในชุมชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะมีโอกาสทางอาชีพมีการสร้างรายได้ในหลากหลายช่องทางแล้วก็ในแบบที่ยั่งยืนแล้วก็เหมือนรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักษาวัฒนธรรมและอยู่อย่างมีความสุขค่ะ
ครับแล้วน้ำคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ชนเผ่าอย่างนี้อาคาชาวอาคา อยากเห็นอะไรไหมพัฒนายังไง
จริงๆมองว่าแบบมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เริ่มต้นในชุมชนที่มีต้นทุนที่ดีในเรื่องที่ว่าพ่อกับแม่หรือว่าคนผู้นำชุมชนนะคะเราเห็นความสำคัญของคนรุ่นใหม่เราอยากเห็นมุมใหม่ที่รู้สึกว่าเอ้ยในรุ่นเราเนี่ยวัยรุ่นของเรานะมันสร้างคุณค่าตรงนี้ได้มันสร้างให้คนสองรุ่นอะมาเจอกันแล้วเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดจากเยาวชนแล้วก็ชุมชนที่แบบอยู่ร่วมกันอะแล้วก็ช่วยกันออกแบบด้วยไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ออกแบบไม่ใช่แค่วัยรุ่นมาใส่ให้ผู้ใหญ่แต่ว่าเป็นการออกแบบที่เกิดขึ้นร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วก็มีความยั่งยืนกลับมาในชุมชนในวิถีที่มันอยู่ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมหวังว่าหมู่บ้านจะพัฒนาเรื่อยๆนะครับแล้วมาผสมยุคเก่ากับยุคใหม่นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราหวังว่าเราจะเจอกันอีกนะครับ
ได้ค่ะกลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะ
โชคดีนะ แน่นอน
โอเค
ลุยสยามครั้งต่อไปต้องติดตามครับแต่สำหรับวันนี้โอ้โหหมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการ แล้วพบกันนะครับ